ตอนนี้เรากำลังจะเข้าช่วงลองของนะฮะ
สปอร์ตแล้วครับ
โอ้โหพุ่งซัด วันนี้นะฮะนัดรุ่นน้องไว้มาดูรถยนต์ไฟฟ้านะฮะคนที่บอกว่าขับ Hyundai Kona เนี่ยแหละเดี๋ยววันนี้จะมาลองกันอยู่หน้าบ้านเขาแล้วนะฮะอารมณ์เหมือนตีท้ายครัวเลยกูฮัลโหลแก้วเอ้ยถึงแล้วเปิดหน่อยเปิดหน่อยเอามาแล้วเว้ย
ครับสวัสดีครั
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
นี่
ครับเชิญครับ
นี่นะครับแนะนำนะครับน้องแก้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอยู่ในกลุ่ม EV ขับนะตามมาจากใน EV ขับนะนี่เจ้า Hyundai Kona นะฮะ โคตรเท่เลยอะสีแดง
ครับ
นะฮะ เท่มากหน้าตาเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะชอบสีแบบแรงๆนะฮะเฮ้ย นี่นี่ยืนยันความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเขาบอกอยากมีความสุขง่ายๆนิดเดียวนะฮะให้เอากระเจียวแหย่ปลั๊กไฟชาร์จกำลังชาร์จอยู่เลยนี่ อันนี้กำลังชาร์จเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับกำลังชาร์จอยู่ครับมันจะมีไฟบอกว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ครับถ้าเกิด
นี่นี่ เฮ้ย
เต็มแล้วก็จะดับลงครับ
นี่มึงสองขีดเองนี่หว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องไปร่อนกันเว้ย
เพียงพอครับ
เพียงพอ
<laughs> เพียงพอครับ
ไม่ใช่ไปทิ้งกูกลางทางนะ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งครับ
โอ้โหไปเข็นนี่พายูทูบเบอร์มาเข็นนี่มันเลยนะโอ้โหนี่เป็นไฟสีเขียวแล้วถ้าเต็มอ่ะมันมีกี่ขีด
ก็มันจะขึ้นถึงสามขีดพอประมาณใกล้ๆเต็มจะสามขีดพอถ้าเกิดเต็มแล้วก็ไฟทุกอย่างจะดับลงครับ
อ่า เอ้ยทำไมมันมีสองรูวะเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นชาร์จธรรมดาครับก็จะเป็นชาร์จไฟ
อ่า
เอ ซี
เอ ซี ก็คือกระแสสลับตามบ้านเรา
ครับก็ ตามบ้านส่วนใหญ่ก็จะได้แค่นี้ครับถ้าเป็น ดี ซี เนี่ยคือจะเป็นชาร์จด่วนอ่ะต้องเป็นพวกของที่สาธารณะพวกการไฟฟ้าหรือตู้ อี เอพวกนั้นจะใช้ไฟมากครับ
อ่า ก็คือต้องมีตัวแปลงเป็นตู้แปลงไฟเป็นกระแสตรงเพราะส่วนมากเรากระแสไฟมันกระแสสลับ
ใช่ครับ สลับ ใช่ครับ
ไอ้นี่เหลืออย่างเงี้ยอีกขีดเดียวนี่เหลือกี่ชั่วโมง
อ๋อถ้าจะดูเวลาต้องดูที่หน้าจอรถครับ
อ๋อนี่นี่นี่ต้องมีตู้นี้ไอ้ตู้นี้นี่ติดเองว่าหรือว่า
ติดเองครับตอนซื้อรถมาเขาไม่ได้แถมมาให้ครับ
ไอ้เหี้ยซื้อรถแล้วไม่มีที่ชาร์จเหมือนซื้อมือถืออะแล้วมันไม่มีที่ชาร์จมีแต่ปลั๊กแล้วซื้ออะไรมันมีอะไรแถมให้บ้างอะ
ตอนนั้นไม่มีอะไรแถม <laughs> มีมีแต่ฟิล์ม
ไม่มีอะไรแถม มีแต่ฟิล์ม
แถมให้ครับก็คือไม่
โอ้ กูอยากได้มากฟิล์ม
ไม่ไม่เอาฟิล์มแลกเป็นเงินส่วนลดก็ไม่ไม่ได้
โอ้โหแล้วแล้วไอ้ที่ชาร์จเนี่ยนี่เรามาติดเพิ่มเนี่ยราคาเท่าไหร่กี่ตังค์วะเนี่ย
ไอตัวนี้ผมติดเพิ่มประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน รวมติดตั้งด้วยครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
แล้วเนี่ยต่อเบรกกงเบรกเกอร์อันนี้ต้องไปขอไฟเพิ่มไหมขอไฟการไฟฟ้าเพิ่มไหม
อันนี้ ต้องขึ้นอยู่ว่าว่าแต่ละบ้านมีไฟหม้อแปลงมิเตอร์เดิมเป็นเท่าไหร่ครับบ้านทั่วไปจะเป็นสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้าแอมป์ซึ่งอันนี้ต้องขอเพิ่มขอเพิ่มแต่บ้านผมมันเป็นตึกแถวสามชั้นมันเป็นสามสิบร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องขอเพิ่มเพียงพออยู่ครับ
ไปขอ อ่า อ๋อแต่ถ้าบ้านทั่วไปก็ต้องขอเพิ่ม
ส่วนใหญ่จะต้องขอเพิ่มครับ
โอ้โหแม่งวุ่นวายเนี่ยซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแม่งต้องไปเปลี่ยนมิเตอร์แล้วก็ต้องมาติดที่ชาร์จเพิ่มอีก
ครับ
ห้าหมื่น พระเจ้าโอ้ยนี่มี แซด เอส อีกคันนะฮะบ้านนี้สมควรที่
เอ็ม
Greenpeace น่าจะมามอบรางวัลจริงๆ กูเลยอยากจะใส่มอบแหวนนี่ให้นะ Green Planet นะฮะดินน้ำลมไฟให้
ขอบคุณมาก
เป็นคนที่รักโลกนะฮะขอเบิ่งดูในรถหน่อยนะฮะว่าในรถเป็นยังไงบ้าง ไอ้รถยนต์ไฟฟ้านี่โห ล้ำมากนะฮะ
ก็หน้าจอหลักมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะดูว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ดูได้กดตัวนี้ครับสัญลักษณ์ EV มันจะมีขึ้นมาว่าแบตเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะวิ่งได้เท่าไหร่ก็ดูที่หน้าจอคอนโซลมันจะประมาณบอกให้ว่าตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โลประมาณนี้ครับ
อ่า
แต่วิ่งจริงอาจจะมีบวกลบได้ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้วิ่งด้วยครับ
ปุ่มอะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
อ๋อไอ้นี่คือที่ผมชอบมากคือมันจะมีปล่อยแอร์ที่ก้นกับหลังได้ด้วยครับ
นี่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 แอร์ที่ก้นหลังนะ
ใช่ครับถ้าเกิดข้างบนก็จะเป็นเป็นฮีเตอร์ซึ่งบ้านเราคงไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็น drive mode ก็คือเป็นสปอร์ตเป็น eco เป็น comfort mode ก็คือโหมดการขับขี่อันนี้ก็ auto hold นี่ก็ไอ้ park assist เป็น
ออโต้โฮนี่อะไรวะ
เวลาสมมติเราเหยียบเบรกสุดมันจะล็อกไม่ให้รถไหลครับเหมือนอย่างสมมติเราอยู่บนเนินสะพานถ้าเกิดเรากดเปิดไว้เราเหยียบเบรกปุ๊บมันจะมีถ้ากดปุ๊บจะมี auto hold ถ้าเกิดเหยียบเบรกปุ๊บจะเป็นสีเขียวก็คือว่ารถมันจะนิ่งเราปล่อยยกเท้าออกจากเบรกได้รถจะไม่ไหลเหมือนเป็นเบรกเกียร์ P ให้
อ๋อเหมือนเบรก เบรกมืออะไรว่างั้นอ่ะอ่า
เหมือนเบรกมือให้แล้วเวลาเราจะปล่อยแล้วก็ให้เหยียบคันเร่งก็จะปลดให้
ไม่น่าล่ะเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนแม่งจะหายไปเยอะนี่ชุดเกียร์แม่งเหลือแค่นี้
ปุ่มกด
เหลือแค่ปุ่มกดเนี่ยสี่ปุ่มกดเนี่ยสัตว์จอดเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ R จบเพราะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องมาเข้าเกียร์หนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับ
เหยียบมากก็พุ่งมากถือว่าหรูนะเดี๋ยวต้องลองนั่งดูก่อนว่า ออกไปข้างนอกแล้วเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองให้แก้วพาไปล่อนหน่อยฮะ แม่งเจ๋งนะมีจอใสๆด้วยเห็นป่าวะนี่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  เอาไว้ทำอะไรนะฮะ
อันนี้มันจะขึ้นความเร็วให้ดูนะครับแล้วก็จะโชว์ blind spot ว่ามีรถมุมอับสายตาหรือเปล่าครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศจะมี navigate บนนี้ด้วยเลยครับ
อ่ามีบอกเส้นทงเส้นทางด้วย
ครับแต่บ้านเราโดนตัดครับ
อ่าบ้านเราโดนตัดก็ไม่งั้นจะแพงชิบหายกว่านี้อีก อ่าฮะแค่นี้ก็แพงแล้วนี่ถ้าเปิดหนังโป๊นะจอใสขนาดนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะหลังติดเบาะจม
ครับหลังติดบอกง่ายๆครับ
ไปเลยไปเลย อือหือ โอ้โหนี่โอ้โห หลังแบบจมฮูด พูดแล้วอยากจะเปิดเพลง See You Again เลยนะฮะ อันนี้เรามาแวะกินข้าวกันนะฮะมาห้างเห็นน้องก็บอกว่าที่ห้างเนี่ยตามจุดจอดรถเนี่ยมันจะมีที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะนี่ก็เป็นข้อดีนะของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าถ้าหาที่จอดไม่ได้จริงๆเนี่ยเรามาจอดเนี่ยมันจะมีช่องที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีให้ชาร์จด้วยเสียตังค์แต่รับรองมีที่ว่างชัวร์
ถ้าเป็นเซ็นทรัลชาร์จนาวตอนนี้ฟรีอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลงไปดูกัน
ครับ
นี่นี่นี่ Charge Now นะฮะ นี่เป็นที่จอดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
เสียบได้เลยครับ
นี่ เสียบเลยนะฮะ
เสียบแล้วก็คือเดี๋ยวมาแตะบัตรถ้าไม่มีบัตรบอกรปภได้เขามีให้ครับ
เอามาแตะได้เลยแตะอย่างเงี้ยนะ
ครับแตะครับนะครับ โอเคก็โอเคแล้วครับ
ปลั๊กสองกำลังเชื่อมต่อเลือกปลั๊กสองอ๋อเนี่ยสีฟ้าแล้ว
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยครับแค่นี้ครับ
อ๋อแล้วบัตรอันนี้บอกรอพอมันเอามาให้
อันนี้ถ้าไม่มีบัตรเองก็รปภมีครับ
อ๋อมีแต่อันนี้คือมึงมีไปดี
ใช่ครับมี
อ๋อมาจอดบ่อย
ครับ
อ่านี่เป็นที่สิงสถิตเรานี่เอง
จุดชาร์จของชาร์จนาวที่เซ็นทรัลนี่ก็จะดูผ่านแอปได้นะครับ
มีแอปให้ดูด้วย
ครับแอปชื่อ Greenlot นะครับ
นี่แอป Greenlot นะฮะ
มันก็จะใช้ไปกี่นาทีแล้วไฟเข้าไปเท่าไหร่แล้วว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้อนนี้ยังฟรีอยู่ครับ
โอ อ๋อตอนนี้ยังฟรีอยู่
ใช่ครับ
มีกดหยุดชาร์จด้วยกดสั่งหยุดชาร์จ
แต่บ้านเรายังกดสั่งไม่ได้ครับแต่เมืองนอกมันจะสั่งได้ครับ
อ่า อ๋อ refresh ทุกห้านาที
ครับ
อ๋อเจ๋งว่ะ หลังจากที่เราไปดูโชว์รูม Hyundai มาแล้วนะครับเราก็จะมาดูราคาว่าเท่าไหร่แล้วมันผ่อนยังไงนะฮะเอาเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อน Hyundai Ioniq นะ Ioniq นี่วิ่งได้กี่โลนะ
สองร้อยห้าสิบกิโลครับ
สองร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ
ประมาณ
Ioniq ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ห้าแสน โอ้โหดอกเบี้ยประมาณ สองจุดสามเก้า
สองจุด
ถ้าถ้าสี่ปีเนี่ยเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าหกสิบ หกสิบเดือนเดือนละ สองหมื่นสองพัน หกสิบเดือนก็ห้า หกปีดิ
หกปีห้าปีหกสิบเดือนห้าปี
เออห้าปีไอ้เหี้ยกูคุยนะสองห้าหกสิบเออห้าปีนะฮะ
ปีปีอะไรสอง ครับ
ทีนี้มาดูเจ้าตัว Kona บ้าง นี่ Kona ที่เรานั่งมานะฮะ Kona มีสองรุ่นนะฮะก็คือตัว เอส อี ก็คืออยู่ที่ล้านแปดอ่าตัว Low นะแล้วก็ไอตัวที่เรานั่งมานี่ตัว
ใช่ครับ
เอส อี แอล
ครับ
เป็นตัวท็อปสองรุ่นนี้ต่างกันวิ่งได้ต่างกันกี่โลนะ
ตัว เอส อี จะวิ่งได้ประมาณสามร้อยกิโลนะครับส่วน เอส แอล จะวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบกิโล
โอ้โหเพิ่มตังค์เอาตัว
ครับ
เอส อี แอล ดีกว่าไอ้เหี้ยไหนๆจะซื้อแล้วดาวต้องประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น ผ่อนอีกประมาณถ้าห้าปีเดือนละ สองหมื่นเก้าพัน ถ้าสี่ปีเนี่ยประมาณเดือนละ สามหมื่นห้าพัน เจ้าก็หนักพอสมควรนะซื้อ บี เอ็ม ได้เลยนะ
อีกแสนหนึ่งได้ซีรีส์สาม
ซีรีส์สามนะฮะขับหล่อๆนะอันนี้อาจจะไม่หล่อแต่เน้นอากาศดีอ่ะทีนี้พี่ถามหน่อยดิทีนี้ค่าซ่อมบำรุงมันมีอะไรจุกจิกไหมด้วยราคารถแม่งก็แพงแล้ว
ค่าซ่อมบำรุงนะครับเขาจะมีสรุปมาให้ว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับโดยประมาณ
ถ้าเทียบกับรถยนต์เช็คระยะบ่อยไหม
เช็คระยะของ Hyundai จะทุกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล
ก็มาเหมือนรถยนต์ทั่วไป
ครับใช่ครับก็คือมันจะเป็นสลับกันก็คือแบบครั้งที่หนึ่งจะเป็นเช็คอย่างเดียวไม่มีเปลี่ยนครั้งที่สองจะมี
เปลี่ยนอะไรบ้างอ่าอ๋อมัน
เปลี่ยนกรองแอร์กับน้ำมันเบรก
ยอดแรกก็คือเช็คเช็คระบบค่าค่าแรงเท่าไหร่
หลักร้อยผมจำไม่ได้ห้าร้อยหรือแปดร้อยนะครับ
แล้วปีที่สอง
รอบที่สองจะประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทพันปลายๆมั้งครับ
พันไปปลาย
ครับก็จะสลับเป็นอย่างเงี้ยครับหนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยๆหนึ่ง
ไอ้ตัวเปลี่ยนนี่มันเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เปลี่ยนกรองแอร์กับน้ำมันผมจะไม่ได้น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเบรก
อ่าอ่าเป็นของเหลวอ่าก็คือจะสลับรอบเป็นรอบจนครบแสนสองหมื่นโล
สักอันหนึ่งเนี่ยครับ ครับ ใช่ครับ แสนสองหมื่นจะมีเปลี่ยนเพิ่มมาอีก สามสี่ อย่าง
อ่าโอเคก็เป็นว่าเบ็ดเสร็จถ้าภายใน
จำรายละเอียดไม่ได้
หนึ่งแสนสองหมื่น โลเนี่ยก็ยังถูกกว่ารถทั่วไปเพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปค่าเข้าศูนย์หมื่นแรกก็ต้องตกประมาณ สองพัน กว่าบาทก็ถือว่าอันนี้ก็ save ไปเหลือว่าห้าร้อยหลักร้อย จากหลักพันเหลือหลักร้อยเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะสำหรับใครที่ดูอันนี้เอาไปลองคำนวณแล้วก็เปรียบเทียบค่าค่าใช้จ่ายดูว่ารถยนต์น้ำมันกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจ่ายก้อนแรกอาจจะเยอะแต่เบี้ยใบรายทางอาจจะน้อยแต่ถ้ารถยนต์เครื่องยนต์เนี่ยตอนซื้อครั้งแรกมันอาจจะน้อยแต่ว่าจุกจิกค่าซ่อมบำรุงอะไรก็ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าก็น่าจะเยอะกว่าแพงกว่า
ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูความคุ้มค่านะฮะเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเราจะไปดูว่าเวลาเราใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ยกูอยากจะรู้ว่ามึงต้องวางแผนเดินทางเพราะมันไม่มีที่เติมเยอะนี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับตอนนี้ต้องวางแผนครับ
เออต้องต้องวางแผนอะคือถ้ามึงแบบซีซัวแบบคนนี้กู feel ดีกูอยากจะออกไปแบบไม่สนใจที่อะไรได้เนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคอินดี้อย่างนั้นไม่ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูว่าวางแผนยังไงมีปั๊มตรงไหนบ้างมีแอปอะไรช่วยได้บ้าง
ครับ ครับ
อ่ะ และแล้วนะฮะอันนี้น้องบอกว่าลองขับไหม ก็อยากลองนะจะได้เล่าประสบการณ์ให้ถูกไงว่าเออมันเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ก็ตื่นเต้นนี่กูต้องเซตอะไรบ้างเนี่ยไอจอ display นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องเซตระดับสายตาเซตนะฮะอ่าปรับเบาะ โอเคปรับเบาะเบาะไฟฟ้ามีอะไรอีกวะแล้วกูจะตื่นเต้นที่อะไรเนี่ย
เปิดกระจกข้างด้วยครับ
อ่ากระจกข้าง กระจกข้างกูเห็นโอเคข้างบนกระจกบนโอเคอันนี้หมุนได้เลยใช่ไหม
หมุนหมุนได้ครับแรงๆเลยมันจะแข็งนิดหนึ่ง
อ่ากู อ่าโอเค แล้วก็กดนี่
ต้องเหยียบเบรกด้วย
เหยียบเบรกไว้กด R เรียบร้อย มันไม่ใช่รถกูเองจะเสียวๆนิดนึง โอเค มันมีเซ็นเซอร์นะฮะ พร้อมจะออกเดินทางกันแล้วฮะ ความรู้สึกนี่แม่งเงียบมากนะนิ่งมากนะจนไม่รู้ว่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานหรือเปล่าเสียงแอร์ยังดันกว่าเลยนะฮะไม่ชินนะรู้สึกเหมือนขับรถยนต์เครื่องดับนะฮะแต่แม่ง นิ่งมาก นุ่มเงียบ ดิฟเลยไหม ไม่ไหวมั้ง น้องบอกไอ้สัตว์แว่นี้กูก็ลุ้นกับมึงจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ยนี่เราจะไปไหนกันวะ
เดี๋ยวไปปั๊มจุดชาร์จในปั๊มปตทนะครับ
อ่า
เป็น พี ที ที West Link นะครับอยู่แถวอยุธยา
แต่ขับมันจะหน่วงๆเลยนะ คือเวลาหน่วงนี่คือมันจะชาร์จไฟเข้าใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเจนไฟกลับ
เนี่ย ก็คือมันจะชะลอปั่นไฟกลับ
ครับ
เอาปล่อยจังหวะรถไหลนะฮะ เข้าใจเขาว่าหน่วงไหมฮะเนี่ยหน่วงมันอย่างเงี้ยมันจะดึงนะฮะถ้าไม่เข้าใจไปฟังเพลงนะฮะเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขไอ้เหี้ยหน่วงอย่างเนี้ยกูปรับลงก่อนอันนี้กูเท่าไหร่เนี่ยกูดูยังไงเนี่ยว่ามัน
ไอ้สองหกเจ็ดข้างล่างจะมีเลเวลหนึ่งสองสาม
อ๋อเลเวลหนึ่งสองอ๋อนี่หนึ่ง
ถ้าเลข น้อยคือน้อยครับมากสุดคือสาม
เฮ้ยศูนย์ด้วยด้วยเว้ย
ลง ศูนย์ได้ครับถ้าศูนย์ได้ก็ได้
โอ้ศูนย์นี่ฟรีเลยว่ะเหมือนรถยนต์เลยคือถ้าศูนย์เนี่ยมันความรู้สึกเหมือนรถยนต์จริงๆเออมันไม่มีหน่วงแต่ก็คือไม่มีชาร์จไฟ
คือไม่มีหน่วง ครับใช่ครับ
อ่าอ่ะอันหนึ่งซะหน่อยอ่าหนึ่งแม่งหน่วงขึ้นเลยนิดนึงอ๋อหน่วงก็เหมือนอารมณ์แบบยกคลัตช์ถ้าขับรถแบบมีคลัตช์ก็ยกคลัตช์นิดนึงแบบดึงดึงเอาชะลอเอาเครื่องดึง แล้วเราเราดูเส้นทางไงดูปั๊มดูยังไงอ่ะเวลาเดินทงเดินทางเนี้ย
อันนี้ผมก็ดูผ่านแอปนะครับของปตทจะดูได้จากในแอป Green Lot นะครับ
ไหนไหนเปิดให้ตากล้องเราดูหน่อยฮะ
เนี่ยครับมันก็จะมีตำแหน่งของเราดูว่ารอบๆมีจุดชาร์จที่ไหนบ้างครับก็สีสีเขียวก็คือว่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่จุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ
แอปมันมีกี่แอปวะตอนนี้ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามันมี
ตอนนี้แอปตอนนี้ค่อนข้างกระจัดกระจายคือว่ามันยังไม่ได้รวมกันสักทีเดียวแต่มันจะมีแอปหนึ่งชื่อว่า PlugShare นะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือว่าทุกคนสามารถเพิ่มจุดชาร์จได้สามารถรีวิวใส่รูปเช็คอินได้บอกว่าเราชาร์จอยู่จุดนี้นะชาร์จอีกกี่ชั่วโมงอีกกี่นาทีก็คนถ้าเกิดคนมาดูว่าจะไปจุดนี้อ่ะมีคนเช็คอินอยู่ก็เราได้รู้ว่ามันว่างไม่ว่างแต่ถ้าเกิดเป็นแอปอื่นของอย่างขึ้นอยู่กับโอเปอเรเตอร์หัวชาร์จเป็นของ
อ่า
Green Lot เป็นของ อี เอ เขาจะมีแอปของเขาเองยังไม่ถึงกับรวมต้อง
อ่า
ไล่เช็คทีละแอปครับหลักๆผมจะดู PlugShare ก่อนว่าอันนี้คือทุกคน add มาไม่ได้จำกัดค่าย
จะได้แบบเอ้ยครอบคลุมว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแต่ PlugShare คือต้องคนไปใช้ต้องกดเช็คอินด้วยถึงจะรู้ถ้าเกิดคนใช้ไม่กดเช็คอินก็คนอื่นก็ไม่รู้ครับ
อ่า อ่า อันนี้เราขึ้นทางด่วนเลยใช่ไหม
ขึ้นทางด่วนครับเดี๋ยวซ้ายไปทางบางปะอินครับ
โอ้โห เดี๋ยวจะอัดแม่งสักสองร้อยเอาไม่ใช่น้องบอกไอสัตว์เดี๋ยว
วิ่งไม่ถึงได้แค่ร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อไลฟ์เจ็ดสิบนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าอันนี้มอเตอร์ดำแดงเปล่าฮะเหมือนทำยากกันมอเตอร์ดำแดงมันต้องพุ่งหน่อยตอนนี้เรากำลังจะเข้าช่วงลองของนะฮะเฮ้ยปรับเป็นโหมดสปอร์ตนี่นี่เราขึ้นทางด่วนแล้ว
สปอร์ตแล้วครับ
โอ้โหพุ่งสัตว์ รอก่อนนะไบรอันโอคอนเนอร์ พุ่งดีฮะพุ่งดีถือว่าแรงบิดรถยนต์ไฟฟ้านี่พุ่งศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่นะกี่วิ
เจ็ดวิครับ
เจ็ดวิศูนย์ถึงร้อย ก็ส่วนตัวนะฮะสำหรับประสบการณ์การขับรถไอ้เจ้า Hyundai Kona เนี่ยก็ต้องบอกว่าการออกตัวดีฮะเพราะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วแรงบิดค่อนข้างเยอะนะฮะที่ชอบก็คือไอ้ตอนปรับไอ้ความหน่วงได้นะปรับแบบหน่วงมากหน่วงน้อยนะเพราะว่าถ้ามันไม่หน่วงเลยเนี่ยอันนี้รู้สึกว่ามันรู้สึกเหมือนในตอนเราขับรถออโต้เนาะแล้วก็เวลาขึ้นเนินเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันจะอืดเนาะเพราะว่าแรงบิดแม่งเหลือเฟือจริงๆนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเราถ้าเราขับแบบ save แบตเตอรี่นะรักษาความเร็วเดิมๆร้อยร้อยกว่ากิโลเนี่ยอย่างช่วงนี้โซนเรียบร้อยนะตรวจจับความเร็วเนี่ยทางตรง cruise control ช่วยได้เยอะนะฮะเพราะว่าถ้าเราขับด้วยความเร็วคงที่เนี่ยเอาเท้าเหยียบแม่งไม่คงที่แน่นอนกด cruise control แม่งเลยนะประหยัดแบตนะฮะทำให้แบตแบบจ่ายแบบคงที่เนาะไฟเราก็จะสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะวิ่งได้กี่กิโลนะฮะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างที่จะเกาะถนนนะฮะถือว่าหนึบนะอาจจะไม่ได้นุ่มมากอัตราเร่งนี่หายห่วงแน่นอนนะฮะพุ่งดีชิบหายนะ
อันไหนพี่ EV ข้างหน้าเลยครับตรง
อ๋อนี่ไง EV Station ทำไมมันดูล้างกันวะ ไอ้สัตว์ ไม่นะ
เดี๋ยวต้องกดไอ้นี่ให้ดึงออก
อ่าต้องกดอันนี้ก่อนกดใช่ไหมอ่า
ครับกดแล้ว
แล้วก็ดึงออกมา
ฝั่งซ้ายโอเคครับ
อ่า ถนัดเสียบจริงอะกู ต้องใช้เอวนิดนึงฮะ อ่านี่ต้องใช้เอวนิดนึง
อ่าเดี๋ยวพี่แตะบัตรไหม
อันนี้มันบัตรอะไรวะ
เป็นบัตรของไอชาร์จนาวได้เหมือนกันครับว่าแตะตรงนี้
อ๋อชาร์จนาวใช้ได้เหมือนกันเหรอ
มันเป็นหลังบ้านของกินหลอดเหมือนกันก็แตะแตะแตะไปเลยครับ
อ๋อ เนี่ยนะนะแต่เนี่ยนะ
นี่ ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอมันคุย
อ๋อมันลองมาคุยเนี่ยสีฟ้าคือชาร์จแล้ว
โอเคครับอ้าวโอเคเข้าแล้วครับ
อ่าเอาสีแดงมันขึ้นสีแดงเฮ้ย
เสีย
เสีย
ตู้เสียว่ะเดี๋ยวดูขอดูก่อนไฟยังเข้าอยู่เปล่าไฟเข้าน้อยไฟเข้า ศูนย์จุดห้า อาจจะเสียเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวนี้มา ลองดูลองดู อืม คุยกันกำลังคุยอยู่กำลังคุยเฮ้ยมึงชาร์จมาเปล่าแซดมึงพกบัตรมาไหมเฮ้ยหรือกูต้องแตะใหม่วะ
เดี๋ยวนะพี่มันเหมือนมีปัญหาอยู่มันไม่คุย
มันไม่คุยกันเฮ้ยมึงคุยกับคนอื่นบ้างดิเฮ้ยมึงอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
วันดูในแอปมันเหมือนออฟไลน์ไปเครื่องนึงอีกเครื่องนึงโอเค
ชิป
ขอขอเช็คแอปก่อน
นี่คือปัญหาของรถยนต์ไฟฟ้านะเพราะว่าตอนนี้มันก็อย่างว่านะมันเป็นพลังงานใหม่มันยังไม่มีใครเอามาใช้ยังไม่แบบนิยมเนาะแต่คิดว่าในอนาคตมันคงจะเป็น
อืม
ที่นิยมมากขึ้นว่าไง
ครับไอไออันซ้ายเนี่ยน่าจะเสียอาจจะ
อ่านซ้ายเสีย
อาจจะลองไอตัวนี้อีกทีนึงแล้วกันครับ
อ่าโอเค อ๋อมันบอกได้ด้วยเหรอตู้ซ้ายกับขวา
มันมีออฟไลน์ออนไลน์แต่มันไม่ได้
ไหนขอดูเนี่ยมันบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้บอกว่าซ้ายขวาพี่มันแต่คือเนี่ยมันจะมีสองอันคือเราต้องเดาเอา
อ๋อ ต้องเดาเอาว่า
มันมีสามหกกับสามแปดแต่ที่ตู้ไม่แน่ใจมันจะเลข
อันนี้ออฟไลน์อยู่อันนึง
โชว์ ครับใช่ครับ
เอออันนี้ busy
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูดิก็จากเมื่อกี้นะปรากฏว่าตู้แม่งใช้ไม่ได้นะครับเอาเมื่อกี้มันเป็นอะไรมันคือไฟมันเข้าน้อย
คือไฟแดงกระพริบที่ตู้แล้วผมไปดูไฟที่เข้ามันเข้า ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์ซึ่งปกติต้องเข้าประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต้อง feedback เจ้าของตู้ครับ
ทำยังไงอ่ะ
มันจะมีเบอร์ปกติจะมีเบอร์ที่ตู้หรือว่าจะแจ้งผ่านแอปก็ได้แอปจะมีว่าแจ้งปัญหากดเข้าไปจะอีเมลไปที่กินหลอดที่เขาดูแลระบบตู้ให้อยู่ครับ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่าเจ้าของเดียวกันก็เอาเป็นว่าเข้าใจแหละว่าตอนนี้คนมันยังใช้น้อย
ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีคนมาดูแลไม่ดูแลบ้างเป็นเรื่องปกตินะว่ารถ
ครับ
อี วี มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเมืองไทยมากก็ยังถือว่าอย่างเจ้าใหญ่ๆเขาก็เริ่มสนใจอย่างปตทเองเขาก็เริ่มที่จะสนใจรถ
ครับ
อี วี อย่างอย่างน้อยเขาทำบูธขึ้นมาว่าเอ้ยกูมีแล้วนะ
ครับ
กูก็เริ่มให้ความสนใจ อี วี ถึงจะไม่มากแต่ในอนาคตภาพที่เราเห็นวันนี้อาจจะเป็นเนี่ยวันนี้เป็นตู้น้ำมันอีกหน่อยมันอาจจะเป็นตู้รถไฟฟ้าหมดเลยก็ได้
ครับ ครับ
ใครจะรู้ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ถามหน่อยแล้วอย่างนี้ถ้าเราชาร์จจริงๆเนี่ยมันจะต้องกี่ชั่วโมง
ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปที่ไหนอีกไกลไหมและแบตเราเหลือเท่าไหร่ก็คือถ้าเป็นตู้อย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งจะได้ประมาณสี่สิบกิโลประมาณ
อ่า สี่สิบกิโลก็ลองคำนวณชาร์จมากชาร์จน้อยนานขนาดไหนก็ต้องมาลองวางแผนกันดูนะเพราะสำคัญเรื่องของรถยนต์
ใช่ครับ
อี วี ตอนนี้ก็คือเนื่องจากว่าที่ชาร์จมันน้อยแล้วก็ใช้เวลาชาร์จนานฉะนั้นการวางแผนเรื่องการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญก็ดีนะชาร์จไปอีกหน่อยแม่งอาจจะต้องมีห้องนวดนะเป็น
ใช่ครับ ครับ
The Driver Relax อะไรอย่างนี้แวะจอดชาร์จ สองสาม ชั่วโมงนอนหลับอีกหน่อยจะเกิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาก็ได้
ครับ
ใครจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเนาะหวังว่าเราก็จะใช้รถยนต์
ครับ
อี วี มากขึ้นน่าจะเร็วขึ้นเพราะว่าเทรนด์โลกแม่งมาทางนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องแก้วมาก
ขอบคุณนะครับ
นะครับดีนะวันนี้รถมึงวิ่งได้หลายกิโลนะเนี่ย
ครับ
สี่ร้อยกว่าโลนะฮะมีแบตเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือขับรอบเมืองกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถือว่า Kona โอเค
ครับ
ก็ต้องวางแผนเอาหน่อยนะฮะก็ฝากไว้ถ้าใครชอบก็เข้ามาพูดคุยนะมีความเห็นเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
อี วี ยังไงนะเพราะว่าแก้วเองก็มาใช้ อี วี เพราะอยากให้ลูกหลานมีอากาศดีๆอ๋ออันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำร่วมกันนะขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟไป
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
thank you มาก